วันนี้ได้ไม่ครบ โอ้โหนะครับตอนนี้นะครับอีกไงนะทำอะไรเอ่ย
โอ้ย กระโดดแอบ กระโดดแอบกระโดดแอบ กระโดดแอบ หัว
หัวตีเปิงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ติดติด
เฮ้ย โอ้โห เอาหัวตีเปิงครับตอนนี้ มีทั้งแขนมีทั้งหัวนะครับ โอ้โหแหมลีลาดี เฮ้ย
เอา
ตีไปตีมายังไงครับหัวติดแล้วโอ้โหดึงเลย ไปดึงทีนี้หนุนเขาก่อนนะ
อุ้ย
โอ้โหตีไปตีมาหัวติดเปิงแล้วนะครับตอนนี้ ดึงไม่ออกนะครับ ตีไปตีมาหัวติดเปิง ดึงไม่ออกทำยังไงดีเลยอ่ะช่วยหน่อยครับพี่น้องช่วยหน่อย หัวติดเปิงแล้วตีไปตีมา เจ็บมาแล้วออกไหม
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ออกเอ้า
ยังไม่ออกนะครับยังไม่ออกอย่านิ่งดูดาย มาแล้วครับเฮ้ย อ่ะเป็นก็ขอกราบขอบคุณรางวัลน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับที่ห้างมอบให้กับน้องอังเปานะครับ ก็เป็นทุนการศึกษาน้องนะครับมาแล้วนะครับออกหรือยังครับ น้องอังเปานี่ก็เป็นลูกเป็นหลานนะครับ มาแล้วนะครับเฮ้เฮ้ อ๋อ โน่นโน่นโน่นทางโน้นทางโน้น
เปาเปา
เอาเร็ว
คน เปาเลยคนละโผลมึงดิ
เปล่าเอ้ยดูให้ทั่วก่อนลูก นู่นนู่นนู่น ขอบคุณนะครับรางวัลน้ำใจนะครับก็ขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะครับมอบให้ ลูกๆหลานๆนะครับ อายุเท่านี้นะครับก็หาเงินนะครับ เป็นทุนการศึกษา
แอบแอบแกวะ เดี๋ยวอยู่
ทำอะไรต่อ ตีกลองนะครับก็ใช้มือตีนะครับถ้าใครไม่เคยตีก็จะไม่รู้เลยนะครับว่า
เอาเด็กต่ำไปเก๋ ต่ำต่ำนุ่ม
เจ็บมือมากนะครับ
ต่ำได้แล้วอะไรได้
ต้องใช้แรงและพละกำลังในการตีนะครับ
ไปบอกที่ดีหลานได้แล้วอะไรก็เลย โอ้ตบมือตบมือ ตบมือตบมือตบมือ
ก็จบไปแล้วนะครับการไล่หลังด้วยครับโอ้โหลีลา
มี
อะไรครับ
เออมือ
อ๋อ ให้ตบมือนะครับผมให้ ตบมือบ่อยแล้ว พอแล้วก็เจ็บมือ
เลิก จบ เออทำหยุดไปนะ
แม่ลีลาดีจริงๆ หายากนะครับกับเด็กที่ กล้าแสดงออกครับ ไปไหนครับ อ๋อไปรับรางวัล
กำลังบ้าเฮออยู่ นี่เบื่อกันหมดแล้ว
ก็ไปออกรายการมาแล้วนะครับไปติดตามได้นะครับ ในช่อง YouTube นะครับ กับรายการเก่งเล็กใจใหญ่นะครับก็ไป โชว์มานะครับได้รางวัลมาแล้วนะครับน้องอังเปานะครับ ตั้งแต่ตอน6 ขวบนะครับตั้งแต่ตอนมีจุกนะครับตอนนี้ตัดจุกออกไปแล้วนะครับ7 ขวบแล้วนะครับ
อ๋อ
ก็หาตังค์นะครับ เป็นทุนการศึกษาให้น้องนะครับ
พี่ พี่
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่
พี่ไปเลย
นะครับ
เอาแล้วเมื่อกี้อยู่แล้วก็บอกเอาแล้ว เพราะไงเรือบ้ามันแรงไหม ดูไม่เรือบ้ามันแรงด้วย เพลงพ่อพี่
ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องอังเปาด้วยนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
เพลงพ่อ่
ที มอบให้นะครับผมครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวรับฟังนะครับกับพวกเราทีมงานปี่พาทย์มอญนะครับกันไปเรื่อยๆต่อนะครับ
จากกี่พศพ่อก็ยังเป็นหนึ่งพี่ เออ โอ้ไอโอ้ไออะไรวะเปล่าแบงค์ให้พี่อู๋ด้วยลูก โอ้เมื่อกี้ลูกอ้อยบอกแล้วเฮ้ยอ้อยบอกแล้ว ให้พี่อู๋บ้างโอ้ไปโอ้
ไม่เอาไม่เอาเก็บไว้เลยไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยโอ้ไปพี่อ้อยเอาให้อ้อยบอกอู๋ที่อ้อยเอาให้
ไม่เอาไม่เอา
เต็ม เอาติให้โอ้เอาไป200 5ตีไปเถอะ โอ้ไปเอาไปเถอะ
ไม่เอามันเอาให้มันกิน ไม่เอา
เอา ไอ้อ้อยไอ้อ้อย เจ้าเจ้าตอนอู้ล้ำอ้อยไม่ตัวเก่งใจแต่ตอนอู้ล้ำอะ
ที่ฟ้าคิดถึง ที่รักตอบแทนไม่พอ ใจ คือชายที่ชื่อ ว่าพ่อ พระเอกรูปหล่อในใจ ของลูกตลอดมา พระเอกรูปหล่อ ในใจ ของลูกตลอดมา ของพี่ดูดี เจ้าแล้วรักของ รู้ แล ก่อนกระทงเคยมีมั่นใจ หุงข้าวปลา เสร็จจากอะไร ให้นา เคยได้เธอ กับสาว เพียงทอง แต่มา วันนี้ กระทบเป็นที่ เจ้าสาวที่แต่ รับส่งเพียงชั่วคราว และแล้ว เธอคงไม่ หลอก จะหอบมานี้มีรักกับพี่ แล้วยังไม่พอ ไปเจอคำหวานกับพ่ออยู่ น้องเลย ขอ ลุงเธอ หรือมันสิ้น หรือแม้แผ่นดิน แดนดง ลืมน้องชา ลืมไทยต้อง ไปลงเศรษฐี มีเงิน อยู่บางกะโร มีรถคันโต เหลือเกินกระท่อมของพี่สาวจึงเมินน้องเพิดมันสิ้น ติชิน ไม่อายห่วงเจ้าเสียนะห่วงรักที่เคยถนอ นถึง ลำบากพี่ก็ยอม
เป้า
หวังให้น้อง สบาย หากเจ้าสูญสิ้น ไรที่อยู่กิน โดนเขา ทำร้ายกับกับน้องไม่ต้อง อายให้พบกันต่อ ในกระท่อม สาว เมื่อ ห่วงเจ้าเสียนะความรักที่เคยถนอมถึงลำบากพี่ก็ยอมหวังให้น้อง สบาย หากเจ้าสูญสิ้นไหลที่ อยู่กินโดนเขา ทำลายกับกันน้องไม่ต้องอายให้พบกันต่อ ในกระท่อม สาว เมื่อ